K S K S K S. Are you ready? Gang, gang, gangster, here comes the baby. Gang, gang, gangster, you will surrender. Gang, gang, gangster, here comes the monster. กูจะมาเต้นสู้กูกูแทนหมดตู้กูไม่ปัดกูพร้อมสักแกกูไม่มีถอยจะต่อคิวจะเรียงคิวใจเย็นหน่อยกูพร้อมลั่นกูพร้อมไล่แต่ทุกตัวในทุกเกม
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ไว้ก่อน
แก๊งยังกดกันเอง
ทีเพื่อนโทนอฟเอล
เด็กเพื่อนเด็ก
แต่ร้านจริงนะเขาเขากลัวผมไม่ได้บอกไวแลนด์หรอนี่ใครเนี่ย ทีนี่ใครเนี่ย
ทีอะไรไม่ใช่ส้ม
ส้มแฟนส้มเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไข่
เฮ้ยอดี
ไม่
มามี
เจนมิน
ทำไมผู้หญิงเตี้ย
เจนมิน
มันใส่ได้ไอ้ขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น
มันเตี้ยกว่าปกติอะ
เอ้าเอ้า
หน้ามัน
มามีคิดถึงลุงเลย
อุ้มเอ๋อเลย
การ
มีห่อไหมเหรอ
ขออุ้มเอ๋อได้ไหมอ่ะ
ไม่ช่วยดิ
ช่วยแล้วพี่ชายผมรู้พี่ทำอะไร
กูยิงนั้น
ช่วย
กูยิงนั้นอยู่ เออทำให้ทั้งลูกเจ็บทั้งคู่อ่ะ เอาไงให้แก้ความวุฒิดิ
เฮ้ยอะ
เลิกครับ
ฮัลโหลมีสงคราม
แหลมแหลมแม่ลูกคู่นี้แหลมเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย
แม่ลูกผมให้คนละไม้อะพี่ชายมันทำพี่เขาทำพี่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันฟังกูดิแกนถ้าลูกขอไอ้หนนไม่ให้บัตรประชาชนกูดู ได้เป็นรูปเดิมอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ถูกใจ เอาเข้าห่ออยู่เลยกูสัตว์อ่ะพูดตรงๆเลย
เฮ้ยผมมีห่อนะผมมีห่อนะ
ผมมี มังอาจที่ให้มันแทงถูกต้องไหมดูที่ไอ้หนนไปเข้าข้างใครคนในแก๊งอะ
ไม่ไม่
พี่พี่นนท์พี่นนท์ขอพูดพี่นนท์ขอพูด
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวเพิ่งให้ลูกเขาพูดก่อนถ้าหนีถ้าหนีไล่นะไล่ลำลำเลยนะน้อง
ยังไง
เอาบัตรมา เปลี่ยนรูปหรือยัง ไอเดียว
เฮ้ย
บอกไป
เฮ้ยพี่เขาเป็นรูปขาวดำอ่ะ
อ่าอย่าอย่าอย่าพระเอก
ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลัง
กองจะอีโมนั่นน่ะ
โยใครอ่ะ
เรียงเรียงเรียง
จะเป็นพระเอก
คลิปเรียง
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โบ
เออไม่ใช่พี่หม่องโดนดิ
ไอ้โบไอ้ไอ้มึงให้ดูแล้วเหรอ มึงให้ดูแล้วเหรอ
ไม่เขาเขาควักอาวุธเขาควักอาวุธ
คือถ้าหนูพี่โอกาสหนูเข้าท้ายนะแจัดมินถ้า
อาวุธจะแทงพี่ไงเมื่อกี้
อะไรมึงโปเหรอมึงกูตายอ่ะ
เอ้า เฮ้ยโบ เขาเขาแทง
ตายได้ไงอ่ะ
ก็เขาแทงมึงมึงก็ตายสิ
อะไรตัวกูยังกระโดดอยู่เลยไอ้เหี้ย
เอา
มันเป็นมีดพีช
ตัวผมอะอีโมพี่เฉยอ่ะ
มันมีดพีชมันมีดพีช
จัดมินพี่โอกาสครั้งสุดท้ายนะไม่งั้นแม่หนูเนี่ยเวลาเราล่อยหล่อไปเรื่อย
อะไรอะไรหนูยังไม่ทันได้เลย
ก็หนูแทงพี่
ยังไม่ทันได้แทงเลย
ถ้าปล่อยทีพี่โอกาสครั้งสุดท้ายนะ เอาบัตรมา
ก็
อันนี้อันนี้
ดูแล้วไง
แม่แม่เป็นตัวประกันพี่
อย่าเพิ่ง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 อยู่ใกล้ โบยา
นั่นมันจีโมอ่ะ
บัตรมันดีๆ
ไม่เห็นเหรอพี่หม่อง
ไม่เห็น
ก็ก็เปิดให้ดูอยู่เนี่ย
ไม่เห็นนะไม่ขึ้นที่ผมด้วย
ไม่ได้ขึ้นด้วยเดี๋ยวเล่นลิ้นนะ
ไม่ขึ้นที่ใครเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไหนอะ
เราต้องทำไงอ่ะ
อะ ขึ้นที่พี่โบเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ได้ตอนแรกอะขึ้นที่ผมแล้วรอบนึง
เอาไหนร้องไหนร้อง
เฮ้ยมันไม่ถูกอะไรเลยวะไอชุบแม่มันดิ
อ๋อ ไม่ชุบสมัยว่าให้เขาโชว์จนกว่าจะเจอดิ
เจอแล้วมันเดี๋ยวมัน
ไหนร้องสิ
ไอ้หนนอะไรวะ นี่ลูกหนนจริงปะเนี่ย
ไอ้พวกบ้ากามส้นตีนพวกนี้
แล้วทำไม
กลายเป็นตมตรวจคนเข้าเมืองแล้วเนี่ย
เอาไหนร้องก่อน
แล้วทำไมเขาละแล้วทำไมลูกลูกหนนแทงแทงผมเนี่ยทำไมผมต้องยอม
ยังไม่ทันแทงเลยหนูกำลังเก็บอาวุธ
ก็ปกติก็เห็นแทงเด็กลูกฉันตลอด
เลยเคลียร์เลยครับเคลียร์เลย
เออ
อันนี้คือทำลุงผมนะผมไม่ยอมนะทำลุงผมอ่ะ
ไหนร้องเร็ว
อะไร รีวายพี่ไม่ใช่พี่รีวายหรอ
มีไอ้หนนจะมีอำนาจอะไรตอนนี้พี่ถามดิรีวาย
ไอ้แต่นี้แต่ อันนี้คือ
มันก็เหมือน
ไม่ทำไมแล้วมันมีอำนาจเลย
มดมดงานอะเหมือนมดงาน
ฮะ
ไม่อันนี้อันนี้คือพี่ชายป้าผมไง
แก๊งอะ เออเหมือนมดงานอะเป็นพวกมด
ไม่
อีก
งานจะมาอะไร
อ่ะลูกบาศก์จะหายอ่ะ
พี่ชายปะ
เอา ก็ต้อง
อีกชื่อหนึ่งก็
เออ
ร้อง
คือลุงหม่องอ่ะลุงหม่องอ่ะ
ไอ้เหี้ยอายุแม่งกี่คนยี่สิบต้น
ผมเป็นลุมมันอะทำไม
สรุปใครร้องเนี่ยเราจะร้องหรือข้างบนร้อง
ต้นอีกคนยี่สิบเจ็ด เป็นพี่ชาย
จริงๆแล้วรัฐจัดมินคือลูกหม่องกำหนดไม่ใช่ยาอย่าเอามา
ไม่เห็นร้องเลย
มีลูกบาศก์มันบั๊กอ่ะ
ถามจริงวันๆก็อยู่แต่พับจี้อยู่แต่อะไรไม่รู้เอออยู่ข้างมันจริงเหรอ
ทำไงอ่ะ
ฮะ
เนี่ยกับวันวันตรวจคนเข้าเมือง
ไม่ใช่ เข้าเมืองอะไ
ไม่แต่พี่บอก
ตรวจบัตร
ร
ไม่พี่จำได้ไหมพี่หนนเมื่อวานพี่บอกผมว่า
สาว ฮะมันถูกต้องไหมนะฮะตรวจบัตรสาวอ่ะแฟนก็
สรุปก็คือไม่ร้อง
ไม่
มีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่พี่หนนแต่เมื่อวานพี่บอกบอกผมตอนหน้าลุงหล่ำว่าผมเลื้อนแต่แต่แต่พี่หม่องเป็นคนบอกให้ผมอ่ะบอกให้ไปคุยกับพี่หล่ำว่าให้กลับมาเป็นแบบเดิมแต่งตัวไม่
เออ
ไม่
พี่
เลื้อน
ไม่ก็รีวายถามว่าอันนี้ผมดูเรียนไหมพี่ก็บอกว่าใช่
พี่ เออ
นั่น
แทนที่จะช่วยน้องแบบ
โอเคเต็มปากเต็มคำ
ช่วยน้องอะไรน้องแบบ
เอ้า
ไม่นู่นนี่นี่ไปทำเติมน้องอีก
ไปเคเคพี่หม่องยังให้เงินผมเลย
ไม่ก็ถามว่าดูไหมก็ควก็พูดตรงๆว่ามันก็ก็ดูใช่อ่ะ
โอ้โหพี่หม่องเจ็บใจอ่ะพี่
ใช่ไหม แต่ใส่ผมแล้วมันก็โอเคละมันก็ไม่ได้ดูเลือน
นั่น พี่หม่องพี่ว่าไงอย่างนี้
ปะล่ะ
เฮ้ยแล้วแล้วลูกหนอนนี่ใส่ผ้าปิดตานี่เดินได้ด้วยเหรอเนี่ยมองเห็นด้วยเหรอ
เราไม่เคยเห็นเด็กตาทิพย์หรอ
นึกว่าเด็กตาบอด
อ่ะ
ว่าละนี่ให้ท้ายลูกจนจนเสียคนอะอย่างนี้
ตาทิพย์อะ
ฮะ
แหละ
เอ้า
เหมือนในเหมือนในนั้นเลยเหมือนในในในข่าวเลย
เอ้า
ให้ท้ายลูกเนี่ยจนเสียคนเนี่ย ลูก
เอ้าก็มี
เพราะอันนี้
เกเร
ตาทิพย์มีตาทิพย์เหมือนกันมั่งไม่ได้เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าอันอันนี้เขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันใช่ไหมพี่
ถูกนี่ก็คือการเลี้ยงลูกที่ผิดให้ท้ายลูก ไม่พอปุ๊บ เนี่ย ลูกอ่ะไม่ใช่ เออเออนั่นแหละให้ท้ายลูกเกินไปลูกก็นั่นแหละเกเร
ไม่ได้ให้ท้าย
ไม่ให้ท้ายได้ไงลูกมันเกเร
โอ้แต่ใครจะไปแบบว่าให้ลูกไปจีบคนนู้นคนนี้วะแบบว่าให้ลูกหาตังค์มาให้ตัวเองอะ
เออ
ก็
เยี่ยมีที่ไหนวะ
เออ เออว่าไป
ก็ยังก็ยังมีมีนี้แบบคุณภาพต่อครอบครัวแต่อันนี้สร้างปัญหากับสังคม
อันนี้ อันนี้ก็มีมีประโยชน์ต่อครอบครัวเหมือนกันใช่ไหม ถึงจะมีกันสองคนก็
อ่านดีปิดให้ ไอ้เชี่ยพี่น้อง
หาซึ่งกันและกันได้เหมือนกันทำไม
พี่จูนปิดยอดให้รถนะครับพี่แชทตัวนี้
หนูไหม
หนึ่ง
แล้วเมื่อไหร่บัตรหนูจะหายอ่ะ
เอ
ต้องกด backspace
อขอโทษแล้วกันขอโทษแล้วกันจันมิดนะเอาตามไปกินขนม
สเปซอะไรอ่ะ
ขอโทษลุงขอโทษ
มันมันต้องกดยังไง
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ